Hi guys, welcome to Learn English. Today I'm going to talk to you about the English vocabulary for grade 2 ประถมศึกษา 2 สวัสดีค่ะเด็กๆ ในรายวิชาภาษาอังกฤษวันนี้มาพบกับ Teacher อุ้มอีกแล้วนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะลูก ในชุดคำศัพท์ชุดที่ 3 แล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ชุดคำศัพท์ใหม่พร้อมๆกันเลยค่ะ One, can, can กระป๋อง Two, candy, candy ลูกอม Three, cap, cap หมวกแก๊ป Four, card, card การ์ด Five, chant, chant การร้องเพลง หรืออีกความหมายหนึ่งจะแปลว่าการสวดมนต์ก็ได้นะคะ Six, chat, chat การพูดคุยเหมือนที่เราใช้ Facebook หรือ Line ในการแชทหาเพื่อนหาผู้ปกครองนะคะลูก Number seven, check, check ตรวจสอบ Eight, cheese, cheese เนยแข็ง Nine, cherry, cherry แปลว่าเชอร์รี่นั่นเอง
โอเคค่ะเด็กๆสำหรับเพลงที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ชื่อเพลงว่า Elephant and Chicken นะคะ จากภาพก็พอที่จะเดาได้ใช่ไหมคะว่าเป็นเพลงของ Elephant ก็คือเป็นช้าง Chicken ก็คือเป็นไก่นั่นเองนะคะทำนองเหมือนกับเพลงไทยที่เราร้องว่า ช้างทำไมถึงตัวใหญ่ ลูกไก่ทำไมถึงตัวเล็กนะคะ เอาทำนองนี้แต่เรามาเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะลูก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว Let's sing together. Elephant, why are you so big? Chicken, why are you so small? Elephant, why are you so big? Chicken, why are you so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? La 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 la. Very good. จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Thank you for your attention. See you later.